แค่คุณปรับ mindset ความสำเร็จก็จะตามมา ผมเคยโพสต์ใน Facebook ว่า ความสำเร็จขึ้นอยู่กับ 2 สิ่ง คือ ความคิดหรือไอเดีย และ 2 คือการลงมือทำหรือ action 2 สิ่งนี้ขาดกันไม่ได้เลยครับ ต้องไปคู่กันตลอด หลายๆ คนคงเห็นใน Facebook ผมที่ผมเขียนไว้นะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึงความคิดหรือ mindset กันครับ แน่นอนครับ หลายๆ คนที่เกิดมาย่อมอยากประสบความสำเร็จกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน หรือเรื่องส่วนตัว บางคนก็ทำสำเร็จ
Wow!
แต่หลายๆ คนก็ทำไม่สำเร็จ บางคนก็ล้มเหลว บางคนก็ล้มเลิกไป มันมีปัจจัยมากมายที่จะทำให้เราสำเร็จ นอกจากเราต้องมีเป้าหมายและวิธีการที่ชัดเจนแล้ว ความคิดหรือ mindset ก็สำคัญมากๆเลยครับ
Okay.
ย้ำอีกทีนะ ความคิดสำคัญมากๆ อย่างนั้นมาดูกันครับว่าความคิดหรือ mindset ที่ผมพูดมา ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเป็นยังไง สั้นๆ 10 ข้อมาฟังกันครับ 1. อย่าหนีปัญหาแต่ให้เผชิญหน้า คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะไม่กลัวความผิดพลาด หรือความล้มเหลว เขาจะเป็นคนที่กล้าเผชิญหน้ากับทุกปัญหา แต่ถ้าคุณเจองานยากๆ หรืองานที่เกินความสามารถ แล้วรู้สึก เฮ้ย ไม่อยากทำเลย เบิร์นหน้าหนีหรือเลี่ยงไปเลย รับรองว่าคุณไม่มีทางก้าวหน้าแน่ แต่ถ้าคุณลุยกับมัน เรียนรู้มัน ผมรับรองเลย เมื่อคุณผ่านมันไปได้ คุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้น ต่อไปข้อ 2 จงเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวคุณเอง แล้วใครจะมั่นใจในตัวคุณล่ะ แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในสิ่งที่คุณทำ นั่นน่ะ คุณได้ประสบความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ความมั่นใจในตัวเองมันเป็นภูมิคุ้มกัน ให้เป้าหมายของคุณไม่สั่นคลอนนะครับ เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย ยิ่งคุณมีความมั่นใจมากเท่าไหร่ คุณก็จะไม่หวั่นไหวในสถานการณ์ที่เลวร้ายมากเท่านั้น เยี่ยมมาก ข้อ 3 เลือกคบเพื่อนที่ดี
Okay.
มีคนเคยบอกผมว่า ถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่กับคนแบบไหน เราก็จะเหมือนคนแบบนั้น และการมีเพื่อนที่ดีจะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วครับ คุณจะสามารถเรียนรู้สิ่งดีๆ จากเพื่อนได้ เพื่อนให้คำปรึกษาคุณได้ หรือก็อาจช่วยเหลือคุณเมื่อคุณเดือดร้อน เมื่อมีเพื่อนที่มีคุณภาพ คุณก็จะมีคุณภาพตามไปด้วยนั่นเอง ข้อ 4. ให้เลือกเป้าหมายด้วยตัวคุณเอง คงไม่มีใครรู้จักเราดีเท่ากับตัวเราจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราต้องตั้งเป้าหมายด้วยตัวเราเอง แต่เป้าหมายก็ต้องสอดคล้องกับศักยภาพของตัวเราเองด้วยนะครับ การเลือกเป้าหมายด้วยตัวคุณเอง จะทำให้คุณมีพลังและมีแรงบันดาลใจที่จะทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จ ข้อ 5 มีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจน วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และการมองการไกลในสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต บางคนก็จินตนาการไปไกลมากเกินไป แต่ไม่ได้หันมามองความจริงเลย ฉะนั้นผมคิดว่า คุณควรมองความเป็นจริงที่เป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องได้ดีกว่าครับ ลองเขียนบันทึกที่อยากจะทำลงบนกระดาษ แล้วก็เริ่มทำและเช็คดูเป็นระยะระยะว่าคุณขยับเข้าใกล้ความสำเร็จมากแค่ไหนแล้ว ต่อไปข้อที่ 6 พร้อมรับความท้าทายใหม่ๆ คุณรู้ไหมครับ ว่าความท้าทายเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จ อย่างเรื่องการทำเรื่องยากๆเนี่ย มันทำให้คุณเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ และไอ้เจ้าตัวอุปสรรคเนี่ยแหละ จะทำให้คุณอยากไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น หรือถ้าเจอทางตัน และไม่รู้จะไปต่อยังไง คุณจะได้เรียนรู้วิธีประเมินสถานการณ์ใหม่ๆ และเดินต่อไปได้ อาจจะพลิกแพลงไปทางอื่น หรือจะสร้างทางเดินใหม่ของคุณเองขึ้นมาก็ได้ อันนี้ดีนะครับ
Okay.
มาถึงข้อ 7 แล้วนะครับ คือใส่ใจทุกรายละเอียด ความรอบคอบจะเป็นตัวป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดทำให้คุณเคลื่อนสู่เป้าหมายอย่างไม่สะดุด และการใส่ใจในรายละเอียดในเรื่องที่คุณทำนั้น จะทำให้คุณรู้จักตื้นลึกหนาบางของเรื่องที่ทำนั้นเป็นอย่างดี และคุณก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องที่ทำนั้นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย เรียกว่าคุ้มเลย ต่อไปข้อที่ 8 กล้าเสี่ยง การที่จะไปสู่ความสำเร็จ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะครับ บางครั้งเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก คุณต้องชั่งน้ำหนักการตัดสินใจให้เหมาะสมที่สุด แต่ก่อนที่จะเสี่ยง คุณต้องมีข้อมูลที่เพียงพอที่จะประเมินสถานการณ์นั้นๆด้วย ไม่ใช่เสี่ยงสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ถ้าคุณชอบความมั่นคง ไม่ชอบเสี่ยง ชอบแบบ safe safe คุณอาจจะได้รางวัลแค่ พอใช้ ไม่ใช่ เยี่ยมที่สุดนะ จะบอกให้ ต่อไปข้อที่ 9 ให้ทำในสิ่งที่รัก ถ้าใครได้ทำในสิ่งที่รักแล้ว ผมคิดว่าคนคนนั้นโชคดีมาก เพราะสิ่งที่รักจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เร็วมาก แต่ถ้าคุณไม่ได้รัก หรือรู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ทำอยู่ เลิกทำเถอะครับ ไม่ประสบความสำเร็จแน่ๆ หรือไม่ก็สำเร็จช้ามาก หาสิ่งที่รักให้เจอและทำมันให้เต็มที่ และคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากแน่นอนครับ
Okay.
ข้อที่ 10 สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ คุณค่าของสิ่งที่มีไม่ว่าจะเป็นความสามารถของตัวคุณเอง เพื่อนที่ดีหรือครอบครัวที่ดี ทุกสิ่งที่ผมพูดนี้ล้วนเป็นรากฐานที่จะนำให้คุณไปสู่ความสำเร็จเป็นอย่างมาก คุณอย่าลืมแสดงความขอบคุณพวกเขาด้วยความจริงใจด้วยนะครับ เมื่อมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม เมื่อวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จ
Okay.
เมื่อมองย้อนกลับไป ความสำเร็จนั้นน่ะอาจมาจากความช่วยเหลือของพวกเขานั่นเองครับ ขอบคุณครับ จบละ เป็นไงบ้างครับ 10 mindset ที่ผมพูดมา ทำยากไหมครับ ผมบอกได้เลยนะ คุณ จะไม่ประสบความสำเร็จเลย ถ้าคุณ ไม่ ลงมือทำ บางคนก็คิดจะ อยู่นั่นแหละ ไม่ลงมือทำสักที และจะสำเร็จเมื่อไหร่ล่ะ บางครั้ง การทำอะไรครั้งแรกๆ อาจจะไม่สำเร็จนะครับ แต่อย่าท้อ คุณอาจจะต้องทำอะไรหลายครั้ง แต่เชื่อเถอะสักวัน คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ จริง ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ แต่ก่อนจะปิดรายการ อย่าลืม กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพราะผมจะมีเรื่องราว ความรู้ ความคิดเจ๋งๆ มาฝากกันครับ ผม 1 จรัญ เอี่ยมชัย ไปก่อนครับ สวัสดีครับ